ครับสวัสดีตอนเช้าๆนะครับวันนี้ เราก็จะไปให้อาหารไก่นะครับ ตอนนี้ก็ได้ผสมอาหาร ใส่น้ำนะครับให้มันอืดนะครับ ก็มีไก่น้อยเยอะ ผสมลำนะครับ ผสมลำ นี่นะครับมาได้อาหารแล้วนะครับ ไปดูกันครับ นี่ก็จะเป็น ไก่กุ้มนะครับ ไก่กุ้ม ไก่พวกนี้จะไม่มีหางนะครับไม่มีกระปุกน้ำมัน ผมไปศึกษามาว่าเขาบอกว่าไก่พวกนี้มาจาก ประเทศจีนครับเป็นไก่ยูนาน ไก่กุ้มอ่ะ น้ำหนักดีนะครับตัวเมียตัวใหญ่ ตัวผู้ตัวนี้ก็3 โล ตัวเมียไม่ต่ำกว่า2 โลครับ ตัวกลมนะครับ จับดูก็ จะ เป็นกลมๆหน่อย นะครับ พื้นเมืองครับผม ไก่พื้นเมือง ไก่ดำ มีทั้งไก่ดำ ชุดนี้ อันนี้ไก่เมือง ผสม กับก้นจุนครับ อันนี้ไก่ดำผสมกับไก่กุ้มนะครับก้นจุนนะครับ ก็หาสายพันธุ์ออกมานะครับ เอา ผมใคร สนใจนะครับตอนนี้ผมก็เลี้ยงอยู่ที่ อำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่นะครับ นี่ครับเป็นไก่เมืองนะครับไก่เมืองลูกผสมครับมีไก่ดำครับไก่กุ้มนะครับ อันนี้ลูกไก่ดำนะครับ นี่คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันนะครับ อันนี้คือ ไก่ดำภูพาน ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ไข่ดกนะครับแต่ข้อเสียก็คือ จะฟักไม่ได้นะครับต้องมี ไก่พื้นเมืองฟักให้นะครับ ถ้าเราไม่มีเครื่องฟักนะ นี่ก็ไก่พื้นเมืองครับมีทั้งผสมนะครับ ผสมทั้ง ผสมไก่ดำผสมไก่บ้านผสมไก่เมือง ไก่กุ้มผสมกับไก่ดำไก่กุ้มผสมกับไก่เมืองครับ ไก่กุ้มนะครับไก่กุ้ม ตัวนี้นะครับ ก็ ตัวมันจะกลมๆนะครับ เนื้อแน่นครับไม่มีไขมันนะครับไม่มีไขมันแทรกนะ คือเอามากินดูแล้วนะครับเดี๋ยวครั้งหน้านะครับถ้า มีการ เอาไก่มาประกอบอาหารก็จะให้ดูนะครับ รสชาตินั้นผมว่า ไม่แพ้กับไก่เมืองบ้านเรานะครับ ไก่เมืองนะครับนี่ครับตัวใหญ่นะครับไซส์ เกือบ2 โลนะครับ นี่ครับเดือนหน้าก็จะได้ขายแล้วนะครับ นี่ครับเลี้ยงไก่ครับไก่พื้นเมืองครับกำลังเยอะครับ อาจจะสัก 50-60 ตัวนะครับ ตอนนี้ก็กำลังขยายสายพันธุ์นะครับเพาะ ไปเรื่อยๆนะครับก็ ใครที่สนใจนะครับอยากจะซื้อมาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับทักแชทมาได้นะครับ คอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับ ส่วนข้างในนั้นก็ผมก็จะเลี้ยงกบ นะครับกบเนื้อนะครับ แต่วันนี้ ไม่มี คงไม่ได้ไปถ่ายให้ดูนะครับ เราจะ ถ่ายเฉพาะไก่ก่อนนะครับ ครับ เลี้ยงไก่เมืองนะครับไม่ยากนะครับ กินอาหารมันนะครับอาหารไก่ ครับก็ เดี๋ยว ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอทุกคนที่เข้ามารับชมก็ ขอจงมีความสุข กับสิ่งที่ทำนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ